ไม่ปล่อยเอาไว้นานนะคะตำรวจก็สามารถตามจับกุมตัวชายหัวร้อนที่ก่อเหตุใช้มีดค่ะแล้วก็พยายามที่จะไล่แทงคนที่ขี่รถนะคะขับรถกลางเมืองภูเก็ตแต่ว่าก็สารภาพนะคะว่าปมเหตุนั้นจริงๆมาจากเรื่องของเงินค่าจ้างค่ะ กรณีชายถือดาบแล้วก็โทรศัพท์มือถือเปิดศึกเตะหน้าชายที่ขับรถเก๋งจนหน้าหงายไปกระแทกกับรถบริเวณริมถนนใกล้ร้านขายวัสดุก่อสร้างถนนดาวรุ่งตัดใหม่ตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ตชาวบ้านเห็นเหตุการณ์แต่ไม่กล้าเข้าไปช่วยจึงแจ้งตำรวจแต่ว่าชายคนดังกล่าวก็ขับรถกระบะหลบหนีไปค่ะล่าสุดผู้กำกับการสภ.วิชิตเปิดเผยค่ะว่าได้ตามจับกุมตัวคนขับรถกระบะได้แล้วทราบชื่อคือนายโจ๊กอายุ 40 ปีสอบสวนพบว่านายโจ๊กและนายฉัตรชัยผู้บาดเจ็บเคยทำงานรับเหมาก่อสร้างร่วมกันแต่ว่าเกิดขัดแย้งเรื่องเงินค่าจ้างรับเหมาจึงขับรถไล่ชนก่อนจะเข้าทำร้ายโดยมีการไลฟ์เผยแพร่เหตุการณ์ไปด้วยตำรวจได้ตรวจปัสสาวะก็พบว่าผลเป็นบวกนายโจ๊กรับสารภาพว่าเสพไอซ์ก่อนลงมือเบื้องต้นถูกแจ้งถึง 6 ข้อหาหนักค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ